สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สถิติหวยออก 1 มีนา เลขดังเคยออกซ้ำ 3 รอบ สถิติหวยออก 1 มีนาคม ยัอนหลัง 20 ปี พบเลขดังเคยออกซ้ำ 3 รอบ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ต่อไปเป็นการออกรางวัลวันที่ 1 มีนาคม 2566 วันนี้ทีมงานจะพาส่องสถิติหวยออกวันที่ 1 มีนาคม ยัอนหลัง 20 ปี มาให้ชมกันค่ะ วันที่ 1 มีนาคม 2566 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 061 905 เลขท้าย 2 ตัว 07 เลขหน้า 3 ตัว 236 834 เลขท้าย 3 ตัว 234 691 วันที่ 1 มีนาคม 2564 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 835 538 เลขท้าย 2 ตัว 73 เลขหน้า 3 ตัว 290 838 เลขท้าย 3 ตัว 051 806 วันที่ 1 มีนาคม 2563 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 879 938 เลขท้าย 2 ตัว 98 เลขหน้า 3 ตัว 294 328 เลขท้าย 3 ตัว 957 780 วันที่ 1 มีนาคม 2562 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 345 650 เลขท้าย 2 ตัว 65 เลขหน้า 3 ตัว 137 999 เลขท้าย 3 ตัว 830 837 วันที่ 2 มีนาคม 2561 1 มีนาคม 2561 วันมาฆบูชา รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 759 415 เลขท้าย 2 ตัว 29 เลขหน้า 3 ตัว 318 870 เลขท้าย 3 ตัว 589 723 วันที่ 1 มีนาคม 2560 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 978 453 เลขท้าย 2 ตัว 78 เลขหน้า 3 ตัว 450 560 เลขท้าย 3 ตัว 052 577 วันที่ 1 มีนาคม 2559 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 439 686 เลขท้าย 2 ตัว 06 เลขหน้า 3 ตัว 530 426 เลขท้าย 3 ตัว 155 743 วันที่ 1 มีนาคม 2558 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 240 237 เลขท้าย 2 ตัว 34 เลขท้าย 3 ตัว 498 031 857 008 วันที่ 1 มีนาคม 2557 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 906 318 เลขท้าย 2 ตัว 35 เลขท้าย 3 ตัว 116 537 753 798 วันที่ 1 มีนาคม 2556 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 976 241 เลขท้าย 2 ตัว 37 เลขท้าย 3 ตัว 972 721 133 775 วันที่ 1 มีนาคม 2555 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 222 518 เลขท้าย 2 ตัว 79 เลขท้าย 3 ตัว 295 135 711 199 วันที่ 1 มีนาคม 2554 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 656 037 เลขท้าย 2 ตัว 97 เลขท้าย 3 ตัว 544 357 926 936 วันที่ 1 มีนาคม 2553 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 215 227 เลขท้าย 2 ตัว 97 เลขท้าย 3 ตัว 457 627 374 470 วันที่ 1 มีนาคม 2552 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 553 091 เลขท้าย 2 ตัว 67 เลขท้าย 3 ตัว 224 238 295 665 วันที่ 1 มีนาคม 2551 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 936 685 เลขท้าย 2 ตัว 05 เลขท้าย 3 ตัว 056 085 371 691 วันที่ 1 มีนาคม 2550 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 742 425 เลขท้าย 2 ตัว 61 เลขท้าย 3 ตัว 294 801 942 949 วันที่ 1 มีนาคม 2549 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 582 473 เลขท้าย 2 ตัว 43 เลขท้าย 3 ตัว 108 586 801 914 วันที่ 1 มีนาคม 2548 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 800 751 เลขท้าย 2 ตัว 93 เลขท้าย 3 ตัว 669 681 714 998 วันที่ 1 มีนาคม 2547 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 697 483 เลขท้าย 2 ตัว 50 เลขท้าย 3 ตัว 206 510 610 759 วันที่ 1 มีนาคม 2546 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 441 022 เลขท้าย 2 ตัว 42 เลขท้าย 3 ตัว 026 322 628 701 ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ